Good morning ค่ะทุกคนไม่ใช่ Good morning สิ Good morning ทำไมอะสวัสดีตอนเย็นนะคะทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Up to Mew ค่ะ คือเราตั้งใจว่าเราอยากจะมาถ่ายแบบ feel แบบการไปกองถ่ายของเรา หรือว่า one day with me in กองถ่าย หรือสิ่งที่ต้องเตรียมไปในกองถ่ายเนี่ยมีอะไรบ้าง ซึ่งเราคิดว่าถ้าเราถ่าย one day in กองถ่ายเนี่ยมันน่าจะได้ฟุตมาแบบน้อยมาก เพราะว่าอย่างที่ทุกคนทราบเนาะบางทีกองถ่ายมันก็แบบไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อการถ่ายหรือว่าบางทีมันก็ถ่ายออกมาไม่ได้นะคะ ทุกคนก็เลยเอองั้นเดี๋ยวเราเริ่มอัดตั้งแต่วันนี้ละกันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคลิปนี้จะออกมาเป็นยังไงมีฟุตเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าโอเคค่ะเราเริ่มอัดตั้งแต่วันนี้เลยกันคือวันนี้เราแค่อยากมาโชว์ให้ดูว่าในการไปกองถ่ายของเราเนี่ยเราเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ ก็คือจริงๆจะบอกว่าเราไม่ได้ออกกองนานมากกองล่าสุดที่เราไปออกก็คือ The Underclass นะคะแล้วก็เอาจริงๆตอนนั้นกับตอนเนี้ยก็รู้สึกว่าต่างกันนะในการพกของไปออกกองถ่ายไม่รู้ทำไมเหมือนกันว่ามันต่างนะคะ แต่ว่ามาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ กระเป๋าที่เราไปกองถ่ายนะคะมีอะไรบ้างนี่ใช้กระเป๋าบานด้วยน่ารักอะป่าสิ่งที่เราเอาไปนะคะ แน่นอนว่าจะต้องมี iPad นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยพกบทแบบเป็นเล่มๆแล้วอะคือเรามีบทแบบเป็นเล่มๆด้วย แต่ว่าเราไม่พกเนาะเพราะว่าวันหนึ่งเราถ่ายหลายตอนกระโดดข้ามไปข้ามมาแล้วถ้าเราพกบทไปเนี่ยมันจะหนักมากนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูคร่าวๆนะคะกับเอ่ม breakdown ละกัน คือปกติเวลาเราไปถ่ายละครนะคะ เขาก็จะส่ง breakdown มาให้เราล่วงหน้าว่า วันพรุ่งนี้ที่เราจะไปถ่ายเนี่ยจะมีจะมีถ่ายซีนอะไรบ้าง เป็นซีนที่เท่าไหร่ก็คือจะบอกคร่าวๆว่าแบบเป็น day หรือว่าเป็น night อะไรแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดของวันพรุ่งนี้ให้ดูละกันนะคะคร่าวๆ อ่ะ breakdown มันก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะทุกคนมันก็จะมีหลายช่องมากเวอร์นะคะ อย่างช่องแรกเนี่ยก็จะบอกซีนเผื่อเราไปหาในบทใช่ไหมคะเขาก็จะบอกไว้ว่า อันนี้ซีนที่เท่าไหร่ อันนี้ก็คือหกทับ สอง เอ ก็คือเป็นตอนที่ หก ฉากที่ สอง นะคะทุกคน แล้วก็แบบ location ก็คือแบบเป็นหน้าบ้านอะไรอย่างนี้ แล้วก็ก็จะเป็นอันนี้เป็น day หรือว่าเป็น night นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นแบบบอกคร่าวๆว่า description ของบทเผื่อบางทีเราแบบไล่ดูคร่าวๆว่าเออพรุ่งนี้จะมีบทประมาณไหนนะคะ ก็จะเนี่ยเป็น description คร่าวๆนนไปทำงานวันแรกพร้อมกับแม่แล้วก็ฝ้ายฟูนะคะ ซึ่งเราเล่นเป็นฝ้ายฟูนะคะทุกคนและนี้ก็จะมีชื่อเราอยู่ก็คือมีนนท์แม่ฝ้ายฟูแล้วก็ส่วนใหญ่เราก็จะดูแต่ตรงนี้นะคะว่ามันมีชื่อเราหรือเปล่า ถ้าไหนไม่มีชื่อเราอย่างเช่นนี้มีชื่อนนท์อย่างเดียวเราก็พักนะคะทุกคน แล้วก็บอกเวลานะคะว่าเออจะเริ่มเข้าฉากตอนกี่โมงเราต้องถ่ายให้จบภายในกี่โมง อะไรประมาณนี้รอบนี้เราเอาหนังสือไปด้วยนะคะ ทุกคนเพราะว่ารู้สึกบางทีเล่นโทรศัพท์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างปวดตาเนาะก็เลยเอาหนังสือไปด้วยบางทีเรามีเวลารอระหว่างซีนเยอะนะคะ อย่างเช่นซีนที่ไม่มีเราบางทีมันก็ติดติดติดกัน สามสี่ ซีนอะไรอย่างงี้เราก็โอเคเอาไปด้วย แล้ววันนี้เราเอา สเปรย์ฉีดตัวไปนะคะเผื่อบางทีเหงื่อออกเยอะอะไรแบบนี้แล้วก็น้ำเปล่า แล้วก็ในนี้เป็นกระเป๋าเครื่องสำอางที่ไม่ได้แต่งเองนะคะ เพราะว่าปกติเวลาเราไปทำงานเนี่ย เราก็จะให้พี่ช่างแต่งหน้าแต่งให้เราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งเองไม่ได้ทำผมเองเนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราไปเดี๋ยวเราให้ดูคือจริงๆเราเอาไปแค่พวกแบบเขาเรียกว่าอะไร อันเนี้ยอย่างอันเนี้ยเป็น tone up อันเนี้ยจะไว้ทาคอนะคะ เพื่อให้แบบหนูเป็นคนแบบหน้าขาวกว่าคอเยอะอะไรเงี้ย อันนี้ไว้ทาคอ แล้วก็อันนี้ก็ไว้ลงที่คอเหมือนกันหรืออันเนี้ยไว้แบบซับมันระหว่างวัน แต่ปกติพี่ๆเขาก็จะทำให้อยู่แล้วนะคะอ่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นสเปรย์น้ำแร่นะคะ อันนี้เผื่อไว้เผื่อแบบอากาศร้อนนู่นนี่นั่นนะ ต่อไป อันนี้ก่อนละกัน อันนี้นะคะ <laughs> เราเอา protein shake ไปด้วยนะคะ คือปกติเวลาไปถ่าย เราจะเริ่มถ่ายกันตั้งแต่ประมาณ หกเจ็ดโมงใช่ไหมมันก็จะเช้ามาก แล้วเราก็จะพักกินข้าวเที่ยงแล้วก็พักกินข้าวเย็นนะคะ ซึ่งระหว่างวันแน่นอนว่าเราน่าจะมีหิวบ้างแหละ แต่แบบกองถ่ายบางทีเขาก็ไม่ได้ไม่ได้มีของว่าง หรือว่าไม่ได้มีอาหารเบรกเตรียมไว้ให้เราก็ควรจะพกไปเองนะคะ อย่างหนูพกอันนี้ไป ซึ่งเอาไปกินคู่กับ นมถั่วเหลือง คือไม่ได้อยากพกขวดใหญ่ขนาดนี้ แต่ว่าเลือกเพราะมันฝาใหญ่นะคะ มันจะได้แบบอืมเทลงไปได้อะไรอย่างงี้ ก็เลยพกนมถั่วเหลืองไปด้วยนะ ระหว่างวันเผื่อหิว แล้วก็แน่นอนนะคะขาดไม่ได้ ขนม สิ่งที่ช่วยเยียวยาใจและเติมพลังให้กับเราในระหว่างวันนะคะ ทุกคน มีอีกแล้วก็มีแปรงสีฟันนะคะ เซตแปรงสีฟันเพราะว่าบางทีเรากินข้าวเที่ยงเรากินข้าวเย็นเสร็จแล้วเราต้องถ่ายต่อเราก็อืมไว้แปรงฟันหลังกินข้าวนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะถุงยังชีพของเรามีใบนี้คือหนูอยู่ได้แล้วนะคะทุกคน มันเป็นถุงยางชีพที่แบบมันน้องสู้ชีวิตมากคือหนูว่าไม่เคยเปลี่ยนเลยดูซิปสิดูคือเป็นความแบบอือหือแต่ว่าคือหนูแบบรักใบนี้มากจริงๆมันเคยเกือบหายรอบนึงหนูแทบร้องไห้เลยเพราะหนูจะไม่ได้ซ้ำว่าเราแบบใส่อะไรไว้ในนี้บ้างแต่รู้แค่ว่าถ้าเราต้องการอะไรอะให้มาเปิดในนี้แล้วส่วนใหญ่มักจะเจอเพราะว่าเหมือนแบบพอสมมติเราออกกองคราวนี้เราขาดอันนี้เรากลับบ้านมาเราก็จะใส่ไว้จนเราไม่รู้ว่าเราใส่อะไรไว้ในนี้บ้างอะยกคร่าวๆก็จะเป็นอะยางมัดผมอันนี้คือเผื่อไว้มียางมัดผมสองอันด้วยอันนี้เห็นปะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเผื่อไว้ทำไมแต่เราก็เผื่อไว้นะคะแล้วก็มีน้ำหอมนะคะอันนี้คือแบบมันสุดวิสัยบ่อยมากนะน้ำหอมบางทีเราแบบต้องไปเรียนแล้วเราไปทำงานต่อแต่แบบทั้งวันคือเหงื่อออกเยอะมากเราก็จะใช้น้ำหอมช่วยแก้ขัดไปก่อนนะคะแล้วก็มีอะไรอีกมีสเปรย์แก้เจ็บคอยาทั้งหลายแหล่ของหนูนะคะมียาสารพัดชนิดแล้วก็ยายายามีกระจกมีหวีเนี่ยทุกคนบอกแล้วคือมาเปิดในเนี้ยเดี๋ยวก็เจอสักอย่างหนึ่งอะอยากได้อะไรเดี๋ยวก็เจออยู่ในเนี้ยแหละเอออะอย่างสุดท้ายก็คือผ้าห่มนะคะอันนี้คือขาดไม่ได้เลยทุกคนมันแบบถ้าเกิดง่วงอันนี้เป็นหมอนได้ <laughs> เป็นผ้าห่มได้นั่งพื้นบางทีใส่กระโปรงแล้วต้องนั่งพื้นก็ผ้าห่มก็ช่วยชีวิตเราไว้นะคะประมาณนี้ค่ะทุกคนที่เราจะพกไปพรุ่งนี้แล้วก็ส่วนใหญ่นะทุกคนส่วนใหญ่คือวันแรกก่อนที่เราจะไปถ่ายเรามักจะนอนไม่หลับอืม ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะทำไมแต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าทุกครั้งที่เราจะต้องไปออกกองแค่วันแรกนะ อย่างเช่นพรุ่งนี้หนูจะไปถ่าย Finding the Rainbow เป็นคิวแรกของหนูนะคะ ก็จะค่อนข้างกังวลนิดนึงแหละเออ แต่ก็จะพยายามนอนให้เร็วนะคะ แต่ก็คิดว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะหลับไหมเพราะว่า <laughs> ไม่ได้นอนเร็วมาสักพักใหญ่ๆแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องต้องตื่นตีห้านะคะ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวเราก็คงหลับแหละ เดี๋ยวไปเราดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะ คิดว่าจะถ่ายมาให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ละกันนะคะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาตีห้าครึ่งนะคะ แล้วก็ตื่นมาอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย เดี๋ยวรอพี่ทีมงานมารับนะคะทุกคน เป็นการตื่นไปทำงานที่เช้ามาก แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเช้าแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าแบบเป็นซีนที่จะต้องมีเราทั้งวันนะคะ ซึ่งใช่ค่ะ วันนี้เรามีถ่ายทั้งวันเรียกได้ว่า มีเกือบทุกซีน น่าจะมีได้พักแค่ประมาณซีนสองซีนนะคะ ก็ เดี๋ยวไปที่กองถ่ายกันจ้า
หนูมีรูปแล้วหนูถ่ายทุกวันเลย
แต่วันนี้หนูถ่ายยาวๆ พี่อิ๋ว พี่อิ๋วเห็นเบรกดาวน์ไหม
นี่มันเก่งแน่วนก็ได้
เปลี่ยนซีนแล้วนะคะ เป็นชุดนักเรียน โอเคค่ะ
วันนี้รับบทเป็นใครครับ
รับบทเป็นฝ้ายฟูค่ะ
เป็นน้องพี่นนท์
ใช่ค่ะ เป็นน้องพี่นนท์ ถ้ามีพี่เข้ามาด้วยต้องอยู่อย่างนี้นะ ไม่งั้นไม่งั้นจะได้หนูกับแม่แล้วก็พี่หัวขาด
เป็นไงครับสนุกไหม
สนุกค่ะแต่ว่าอากาศ
ก็เอาบีมาเทียบกับเอ
ร้อนมาก
ดีครับดีอากาศดี
อากาศดี
ดีไม่ตาย
ตอนนี้ เป็นช่วงบ่ายแล้วนะคะกำลังเราเข้าซีนต่อไป
ยังยังยัง
มาตามแล้วค่ะ ยังไม่เสร็จค่ะ ใส่ไวเลสแป๊บนึงค่ะ ใส่ไวเลสแป๊บนึงค่ะ เราได้ย้ายมาอยู่ในแอร์นะคะทุกคน หลังจากที่เราอยู่ในห้องซาวน่ามา ร้อนมากเลยค่ะ <laughs> เก่งมากค่ะ แล้วก็มีต่อบทกับคุณแม่ยาวๆ <laughs> ฝ้ายฟูเป็นกำลังใจให้ค่ะทั้งสองคน หนู <laughs> นอนรอ นาจูจู
กลิ่นเป็นยังไง
ยาดมช่วยชีวิต คือมันเป็นของเข้าฉากแต่ว่า
<laughs> Reference อ่านทำจูไหม
<laughs> วันนี้ไม่ร้อนค่ะ วันนี้คือแอร์เย็นมากเพราะว่าวันนี้มีท่อแอร์
แหม
เราจะไม่ร้อนกันแล้ววันนี้ แต่ว่าวันนี้พุงดำทั้งวันเลย ก็ค่อนข้างเตาอบนิดนึง ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะไปถ่ายซีนในแล้วเพราะเราเปลี่ยนเป็นชุดนอนแล้วค่ะทุกคน หนึ่งทุ่มนะคะทุกคน เราเริ่มงานตอนเจ็ดโมงเช้าจนตอนนี้หนึ่งทุ่มแล้วนะคะ แต่ว่าเรายังหนทางอีกค่อนข้างยาวไกล เอ๊ะ เข้าได้ไหมนะ เข้าข้างหน้าก็ได้ ไปค่ะทุกคน เราไปถ่ายซีนในกันเถอะ กลับมาถึงห้องแล้วนะคะ ทุกคนสภาพคือยมไม่ไหว ตอนนี้เป็นเวลาประมาณสี่ทุ่มครึ่งนะคะ เราเสร็จตั้งแต่ประมาณสี่ทุ่ม ซึ่งถือว่าเร็ว ถือว่าตรงตาม breakdown ที่ได้วางไว้นะคะ ทุกคนก็วันนี้ถือเป็นการไปถ่าย Finding the Rainbow คิวแรกที่ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ พี่ๆ staff ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ได้คุยกับพี่ก๊อตได้คุยกับพี่น้ำผึ้งซึ่งเล่นเป็นคุณแม่แล้วก็พี่ชายของหนูนะคะ ก็ทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีค่ะทุกคนติดอย่างเดียวคืออากาศร้อนมาก เราทุกคนก็เลยพยายามจะแบบทำทุกอย่างให้มันเสร็จโดยไวนะคะ แล้วก็ save พลังงานกันมากๆนะคะ ทุกคนปากซีดเลย โอเคค่ะทุกคนก็คิดว่าน่าจะจบ vlog แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย